สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Team Frigid อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็ยังคงอยู่กับของใหม่นะครับ ล่าสุดจาก V B T สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่ง clan ที่เราจะนำมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่กับ อควาฟอร์ส แล้วก็ โนวาแกปเปอร์ นั่นเองนะครับ แต่รอบนี้จะเป็นต่างสายต่างสไตล์การเล่นนะครับ ซึ่งผู้ที่รับหน้าที่ในการบรรยายในคลิปนี้นะครับ ก็คือผมฟิจิสโทฟูครับ
และผมฟิชิตฟูรี่ดีครับผม
โอเคนะครับ เราก็มาดูกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ทางฝั่งของ โนวาแกปเปอร์ นะครับ ก็มาในสายของ บราวน์ นะครับ ส่วนทางฝั่งของ อควาฟอร์ส นะครับ ก็มาในสายของ เมลสตอม นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ระหว่างทางฝั่งของ โนวา นะครับ สายใหม่ถอดด้ามนะครับ ที่มาในชุดนี้อีกหนึ่งสายนะครับ กับทางฝั่งของ อควาฟอร์ส นะครับ สายเก่าสายเดิม เมลสตอม นะครับ ที่ได้รับของเสริมนะครับ จะเป็นยังไงกันครับ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็เลือกไปก่อนไปหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางฝั่งของ โนวาแกปเปอร์ นะครับ ก็ยังคงเป็นฝ่ายได้บุกก่อนอยู่นะครับ แล้วเข้า turn ทางฝั่งของ โนวาแกปเปอร์ นะครับ ride เกรดหนึ่งลงมาเป็น บราวเพนเซอร์ นะครับ skill ของตัวเริ่มนะครับจั่วหนึ่งแล้วก็ บราวเพนเซอร์ นะครับ ถ้าทับตัวเริ่มบราวนะครับ เปิดห้าหยิบการ์ดติดบราวขึ้นมือแต่ว่าจังหวะนี้ไม่เจอนะครับ ก็สับกองการ์ดไปแล้วจบ turn เลยครับ
เข้า turn ทางฝั่ง Aqua Force ครับผม แล้ว ride มาครับผมเป็นตัวของคอเพอร์เรนะฮะ และจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ได้หยิบในส่วนของควิกชิลด้วยครับผม ก็ขู่ฮิตอยู่นะฮะโอ้โห แล้วลงมาครับผมเป็น Analyze Shooter ครับผม hit มี skill ทั้งตัว boost ทั้งตัว Vanguard เลยฮะ เอาแล้วผม แล้วเหมือนจะฮิตนะฮะ เช็คมา front trigger ครับผมหนึ่ง damage ฮะ take ไปครับผม แล้วก็กด skill ของอ่าคอเพอร์เรก่อนนะผม ถ้าโจมตีฮิตก็จะสามารถดู top เจ็ดใบนะผม แสดงเอาเมลสตอมในชื่อฮะหนึ่งใบขึ้นมือได้ฮะ แล้วได้มาเป็นตัวของกอรี่ครับผม แล้วก็ skill ของ Analyze Shooter ครับผม soul blast หนึ่งครับผม ทิ้งมือหนึ่งใบฮะ เอาค้นหาการ์ดในชื่อเมลสตอมไม่เกินสองใบฮะ ขึ้นมือได้ฮะ เอาขึ้นมาเป็นกอรี่กับตัวของอ่ามังกรพายุสีน้ำเงินเมลสตอมครับผม แล้วผ่าน turn เลยฮะ
กลับเข้า turn ทางฝั่งของ โนวาแกปเปอร์ นะครับ จั่วหนึ่งนะครับ แล้ว ride เกรดสองลงมาเป็น บราวคูเกอร์ นะครับ skill เมื่อลงช่อง vanguard นะครับ หนึ่ง counter blast นะครับ เปิดเจ็ดหยิบการ์ดติดชื่อบราวหนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับ แล้วจังหวะนี้ได้ขึ้นมาเป็นสเทิร์นบราวคูเกอร์นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกรดสามตัวหลักนะครับ ของสายบราวนะครับ ที่ใช้ในการยืน van นะครับ เพื่อเล่นท่านะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า ride มาค่อนข้างดีเลยครับ เกรดหนึ่งเกรดสองติดบราวหมดเลยนะครับ อย่างกับมี ride line นะครับ แล้วจังหวะนี้ call ลงมาเป็นอาราชินะครับ จากมือนะครับ เปิดห้าเกรดสามนะครับ แล้วได้เป็นกาลาซี่บาลคูเกอร์ด้วยนะครับ อีกหนึ่งใบเกรดสามสายบาลนะครับ ที่จำเป็นต่อการเล่นท่า combo นะครับ โอ้โห จังหวะนี้ได้ของเล่นขึ้นมือครบเตรียมพร้อมทำ combo เลยนะครับ ในช่วงเกรดสาม ก็หยิบเกรดสามก็ต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ แล้วไปแค่นี้เลยนะครับ vanguard โจมตีนะครับ เดี๋ยวเช็คมาไม่มี trigger นะครับ ทางฝั่งเอาคาฟอสตกไม่มี trigger แล้วจบ turn เลยครับ
เอา turn ทางฝั่งของ Aqua Force ครับผม แล้ว ride มาครับผมเป็นตัวของเอลปิด้าครับผม แล้วไม่กด skill อะไรฮะหวดเลยครับผม รุ่นๆฮะแล้ว take ด้วยฮะแล้วเช็คได้ critical trigger ครับผม all van ไปเลยฮะแล้วทำการ soul blast หนึ่งครับผม skill ของตัว boost นะครับผม Analyze Shooter ฮะ soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งครับผม ทิ้งเป็นกอรี่ฮะ search ติดชื่อเมลสตอมได้สองใบฮะแต่เปลี่ยนใจฮะเอาเป็น <laughs> เอาเป็นเมลสตอมร่างแรกดีกว่าครับผมเป็นมังกรพายุสีน้ำเงินเมลสตอมฮะแล้วก็ search มาคู่เหมือนเดิมฮะเป็นเมลสตอมกับกอรี่ครับผมสับเด็กนะผมสับแตกๆหน่อยฮะและผ่าน turn เลยครับผม
กลับเข้า turn ทางฝั่งของบราวน์นะครับ มี life การันตีครบแล้วแบบนี้ แถมรับ damage มาเพื่อใช้ combo แล้ว ride ลงมาเป็นสเทิร์นบาลคูเกอร์นะครับ เล่นเป็น Accel ทู นะครับ จั่วหนึ่งนะครับ แล้ว call ลงมาเป็น Galaxy b a l c o o k e r นะครับ ใบที่ใช้เตรียมทำ combo กับตัว Vanguard นะครับ แล้วสาม damage ทางฝั่งออคาฟอสหนึ่ง damage เตรียมเล่นท่าใหญ่แล้วโปรยลงมาเต็มเลยนะครับ โอ้โห ลงมาเป็นไวแฮงสองตัวนะครับ อาราชิอีกหนึ่งใบนะครับ แล้ว skill ของอาราชินะครับ เมื่อลงจากมือนะครับ บังคับทำนะครับ เปิด ห้า หาเกรดสามนะครับ แล้วเจอเป็นสเทิร์นบาลคูเกอร์นะครับ ถ้าหยิบขึ้นมือก็ต้องทิ้งนะครับ จังหวะนี้ แล้วทิ้งไปเลยนะครับ แล้ว skill ของบาล Vanguard นะครับ ถ้าใน soul มีบาลคูเกอร์นะครับ เกรดสองนะครับ unit บาลทั้งหมดที่เป็นเกรดสามในสนามจะได้บวก หนึ่งหมื่น ครับ แล้วเปิดฉากด้วย Galaxy b a l c o o k e r นะครับ สองหมื่นสองพัน ครับ โจมตีไปที่ Vanguard นะครับ แล้วเลือก take เลยครับ ทางฝั่งออคาฟอสไม่มีอะไรตกนะครับ แล้วไวแฮงโจมตีนะครับ skill นะครับทิ้งมือหนึ่งงัดเพื่อนหนึ่งใบลุกขึ้นมานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ แล้วอาราชินะครับ เห็น rear guard ลุกขึ้นมานะครับ ใน turn นี้ด้วยความสามารถนะครับ บวกไปอีกตัวละ ห้าพัน ครับ ทางฝั่งอควาฟอร์สให้มาอีก หมื่นห้าพัน นะครับ ยังคงกาดได้อยู่นะครับ แล้วเอา Galaxy b a l c o o k e r ข้างนี้หวดแต่เหมือนจะไม่ boost หรือเปล่าครับ แล้วเลือกที่จะ boost ไปเลยนะครับ เอาแรงๆไปเลยนะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ทางฝั่ง Aqua Force take ไปนะครับสาม damage แล้วยังไม่มี trigger นะครับ แล้ว Vanguard หัวโจมตีเลยนะครับ turn บาลคูเกอร์นะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับ ไม่ boost นะครับ ทางฝั่ง Aqua Force ยังคงลังเล แล้วเลือกที่จะปล่อยเลยนะครับ แล้ว twin ได้มาจังหวะนี้ cri นะครับ ส่ง critical ให้ Vanguard นะครับ พลังให้ทางฝั่งของไวแฮงที่ยังไม่ได้ใช้ skill นะครับ ทางฝั่ง Aqua Force ไม่น้อยหน้าครับ ตกมาสอง damage ครับ ยืนที่ห้า damage แต่ได้ draw trigger มาช่วยเบรกเกมนะครับ แล้วจังหวะนี้ skill ของสเทิร์นบาลคูเกอร์นะครับ เมื่อจบการต่อสู้นะครับ ทิ้งมือสองใบนะครับ เอา Galaxy b a l c o o k e r นะครับ ที่อยู่บนช่อง rear guard บายซิงนะครับ แล้วก็เอากลับมา ride นะครับ แล้วตัวเองได้ลบหนึ่งครับ พอจังหวะนี้ ride ลงมานะครับ ก็จะได้ Accel เพิ่มนะครับ เป็น Accel สอง นะครับ จั่วหนึ่งนะครับ แล้วตัว Vanguard ก็ยังคงมี skill เหมือนเบลเกตสามใบอื่นนะครับ แล้ว Vanguard หัวโจมตีนะครับ boost เลยนะครับ skill ของ Galaxy b a l c o o k e r นะครับ เมื่อโจมตีนะครับหนึ่งบาร์นะครับ โดดในส่วนของ Turn b a l c o o k e r จากใน soul ออกมา เตรียมตีต่อนะครับ เล่น wave กันหนักๆนะครับ แล้ว Vanguard หัวโจมตี สามหมื่นห้าพัน นะครับ ทางฝั่ง Aqua Force ให้มาเป็น Quick Shield นะครับ เป็น สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เจอเข้านะครับ แล้วเช็คมาไม่มีอะไรนะครับ แล้ว Stern b a l c o o k e r ที่เป็น rear guard โจมตีนะครับ ได้การ์ดมาอีก หมื่นห้าพัน นะครับด้วยความที่ว่าตก trigger ไปนะครับเลยการ์ดง่ายนะครับ แล้วไวแหงข้างนี้โจมตีนะครับ skill เหมือนเดิมนะครับ ทิ้งมือหนึ่งนะครับ งัด Stern b a l c o o k e r ขึ้นมานะครับ ยังคงได้การ์ดอยู่อย่างต่อเนื่องครับ แล้วโอ้โหได้การ์ดไปหมดเลยนะครับ รอดตัวไปได้นะครับ ในส่วนของทางฝั่ง Aqua Force แล้วท้าย turn นะครับยังมี skill ของมอร์เกนล็อกที่ standby นะครับ retire ตัวเองทิ้งนะครับ ดีดเบลคูเกอร์ที่อยู่ใน rear guard ขึ้นมือครับ คืนของใช้มาแล้วจบ turn เลยครับ
ก็ turn ทางฝั่ง Aqua Force ครับผม ride มาครับผมเป็นมังกรพายุสีน้ำเงิน Maelstrom ครับผม แล้ว Imaginary Gift ฮะ Accel ทู ครับผม โชว์การ์ดหนึ่งใบฮะ ยังไงดีฮะ โดนทันไปอยู่ ห้า dam ตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นเกรดสามอีกฮะ แล้วลงมานะผมเป็นส่วนของ Radiate Assault ครับผม เมื่อลงสนามฮะ soul blast หนึ่งครับผมจนจบ turn นี้ฮะจะได้รับความสามารถฮิตนะฮะ เป็นฮิตปลอมนะครับผม แล้วก็เอาอ่านำการ์ด Maelstrom ที่อยู่ในชื่อฮะ ที่อยู่ใน drop zone ฮะ กับใต้กองฮะ ได้จั่วหนึ่งใบฮะ น่าจะรุกได้แน่นอนฮะ จากการที่มี Radiate Assault แล้ว call มาครับผมเป็นส่วนของ p e s Steam Dragon ครับผม skill ครับผม Active ฮะ counter blast หนึ่งฮะ ทิ้งการ์ดที่มีคำว่า Maelstrom ครับผม แล้วก็ทำ Vanguard ของเรานะฮะ ที่มีชื่อว่า Maelstrom ฮะ ในชื่อจะได้บวกหมื่นครับผม และบวก drive ด้วยฮะ ลงมาอีกตัวหนึ่งครับทำเหมือนเดิมฮะ โอ้โห สาเหตุที่เขาฟาร์มเอาไว้ฮะ เท่ากับว่า turn นี้จะออกสี่ drive ฮะ นอกจากนี้ยังลงตัวของอ่าเอลปิด้ามาด้วยฮะ แล้วกด skill van ฮะ counter blast หนึ่งฮะ ทำการปั๊มแถวหน้าสามพันฮะ แล้วพร้อมหวดแล้วครับผม เอา rear guard หวดตีก่อนฮะหนึ่งหมื่นสามพันครับผม ได้ intercept มาฮะ แล้วทำท่าจะเอา rear ตีฮะ แต่ว่า เอา van ตีเลยฮะ แต่ว่ายังไม่ boost นะครับผม van ตีออก สามสิบสอง สามสิบห้าครับผม แล้วเข้าเลยฮะ แล้วเช็คมาสี่ได้ฮะ สองได้แรกบอร์ดฮะ แล้วออกเป็น front trigger ครับผม บวกหมื่นแถวหน้าแล้ว heal trigger ฮะ ฟื้นฟูหนึ่ง damage ฮะ จากห้า dam เหลือสี่ฮะ และโยนพลังให้กับ rear ด้านข้างเลยฮะ ทางฝั่งของโนวาก็ไม่น้อยหน้าฮะ ตกมาเป็น heal trigger ฮะ ได้หนึ่งต่อฮะ ยังพอยับยั้ง front ได้นิดหน่อยฮะ แล้วคราวนี้ฮะ เอาเลนขวาหวดก่อนเลยฮะ มาครับผม จะเป็นสามหมื่นหก สามหมื่นเก้าครับผม ขอสองหมื่นเท่านั้นฮะ ได้มาสองหมื่นครับผม แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ฮะ เกรดหนึ่งฮะ ยังมอบ skill hit ให้อยู่ดีฮะ เมลสตอมครับ hit wave สามสี่ฮะ ทิ้งมือสองใบลุกขึ้นมาครับผม แล้วขวดต่อฮะ คราวนี้ boost เลยฮะ อีกสี่ได้ครับผม แล้วได้เช็คมาฮะ no trigger no trigger ฮะ และเป็น front trigger ครับผม และอีกได้หนึ่งฮะ ก็ยัง no trigger ฮะ ทางฝั่งโนวาตกมาก็ไม่ใช่ trigger ฮะ แล้วข้างนี้ครับผม โอ้โหบวกไปแรงอยู่นะฮะ ออกสอง front ครับผม สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบสองครับผม แล้วได้การมาเรียบร้อยฮะ ผ่าน turn ครับผม
กลับเข้า turn ทางฝั่งของโนวาแกปเปอร์นะครับโหเรียกได้ว่าโดนเขาสวนมาค่อนข้างหนักหน่วงครับ แล้ว ride ซ้ำลงมาเป็นเทิร์นบาคูเกอร์ที่ดีดขึ้นมือไปนะครับ Accel ทูจั่วอีกหนึ่งครับ แล้ว skill ของ Galaxy บาคูเกอร์นะครับ โดน ride ทับก็จะโดดตัวเองออกมานะครับ โอ้โห แล้วโปรยมาหมดมือเลยครับ ไม่ซิ่งก็ซีนะครับ ต้องปิดเกมคืนแล้วนะครับ โดนไปค่อนข้างหนักหน่วงแล้ว skill ของเบลเกตสามนะครับ แจก หมื่น ให้ unit เบลเกตสามในสนามนะครับ ถ้าใน soul มีเบลคูเกอร์เกตสองครับ แล้วเปิดฉากโจมตีเอา heal trigger ตีตัดข้างไปก่อนนะครับ ตีเอลปิด้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆเอลปิด้าจะบวกอีก ห้าพัน นอก turn ด้วยนะครับ แล้วเอากาแล็กซี่บาคูเกอร์นะครับ หวดเลยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ ขอการสองหมื่นครับ ได้มา สองหมื่น ครับ แล้ว vanguard หวดจังหวะนี้ยังไม่ boost นะครับ สองหมื่นสองพัน ครับ ทางฝั่ง Aqua Force มือก็ยังถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ได้แปดได้ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วจังหวะนี้ให้มา หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของเอลปิด้านะครับ จะได้บวก power แล้วก็ shield นับ ห้าพัน ด้วยถ้าเกิด van เป็นในส่วนของเมลสตอมนะครับ ขอสองได้นะครับ แล้ว twin drive มาจังหวะนี้ first check ไม่มี trigger นะครับ second check ไม่มี trigger นะครับ โอ้โห แล้วทิ้งไปหมดเลยนะครับ ใช้ค่า cost ความสามารถของสเทิร์นบาคูเกอร์นะครับ เอา Galaxy บาคูเกอร์ที่อยู่ใน rear นะครับ เอามา ride นะครับ แล้วได้ Accel ทู ไปนะครับ แล้ว Galaxy บาคูเกอร์หวดโจมตีจังหวะนี้ ได้ลบหนึ่งด้วยนะครับ boost ไปเลยนะครับหนึ่ง counter blast ครับ กระโดดสเทิร์นบาคูเกอร์นะครับ ออกมานะครับ แล้ว vanguard หวดไปนะครับ สามหมื่นห้าพัน หนึ่งได้นะครับ ทางฝั่ง Aqua Force ให้การ์ดมา หมื่นห้าพัน นะครับ เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ สามหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้ยังเป็นเจอเข้าอยู่นะครับ แล้วให้มาอีก ห้าพัน มิดเลยนะครับ เพราะว่าได้ได้แค่ได้เดียวนะครับ แล้วได้มาจังหวะนี้ไม่มี trigger อีกนะครับ โอ้โหสามได้บอร์ดนะครับ ทางฝั่งของคอฟอสเหลือมือสามใบนะครับ แต่ทางฝั่งโนวายังเหลือสามอ่าสอง wave นะครับที่ตีเข้านะครับ รับได้หนึ่งทีนะครับ แล้วรับไปนะครับ ไม่มี trigger นะครับ แล้วปิดท้ายนะครับ ให้การ์ดมา สองหมื่นนะครับ รอดไปได้แล้วจบ turn เลยครับ
ก็ turn ของ Aqua Force ครับผม แล้ว ride มาเลยครับผม โอ้โห ไปเป็นกอรี่เมลสตอมฮะ Accel ทูฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วโปรย trigger ลงมาเลยครับผม เปลี่ยนช่องเล็กน้อยฮะ โอ้โห มาพร้อมกับตัวของเอลปิด้าฮะ counter blast ครับผม บวกแถวหน้าหมื่นฮะ เนื่องจากว่ามีเมลสตอมใน soul ครับผม แล้วขวดเลยครับผม แล้วคราวนี้ฮะ ปล่อยไปเลยฮะ ทางฝั่งของโนวาแกปเปอร์ฮะ เรียบร้อยฮะ ผู้ชนะเป็นฝ่ายของ Aqua Force นั่นเองนะครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ show match ในคู่นี้นะครับที่เป็นการปะทะกันนะครับ ระหว่าง clan จากในชุด V B T สิบเอ็ด นะครับกับทางฝั่งของ Nova Gapper นะครับสายบราวน์นะครับปะทะกับทางฝั่งของ Aqua Force นะครับรอบนี้มาเป็นในส่วนของ Maelstrom นั่นเองนะครับ ก็หลังจากชมคู่นี้จบไปนะครับทางฝั่งคุณฟิวรี่ดีนะครับคิดเห็นยังไงบ้างครับกับเกมนี้นะครับของทางฝั่ง Aqua Force สาย Maelstrom ในเกมนี้ครับ
ก็เรียกได้ว่านะครับผมทำให้ทางฝั่งของอ่าของของเสริมของทางฝั่งเมลสตอมเนี่ย ช่วยทำให้ตัวของอ่ามังกรพายุสีน้ำเงินเมลสตอมนะผมฐานแรกเนี่ย เล่นได้ค่อนข้างดีขึ้นพอสมควรเลยนะครับผมเนื่องจากว่ามีตัวนะผมมอบ tech hit ให้นะครับผมถึง สอง ตัวเลยด้วยกันฮะไม่ว่าจะเป็น Radiate Assault นะครับผมหรือตัวของอ่าคทาสมบัติแห่งเขี้ยวมรกตเอลปิด้านะครับผม ก็สามารถที่จะเลือกใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันได้นะผมเพราะอย่างตัวของอ่าเกรดหนึ่ง Radiate Assault นะครับผมก็ ใช้ soul นะครับผมทำการ soul blast แทนนะครับผมแถมยังสามารถที่จะเก็บเอาเมลสตอมกลับใต้กองได้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะสามารถที่จะวนกลับไปใช้ได้ใหม่ฮะเนื่องจากว่าก็มีตัวของ เพสตีมดากอนนะครับผมที่ counter blast ฮะทำการทิ้งการ์ดที่ติดชื่อเมลสตอม เพื่อให้ Vanguard เนี่ยที่ติดชื่อเมลสตอมของเรานะฮะได้บวกหมื่นบวกได้นั่นเองฮะการที่ได้บวกหมื่นบวกได้และได้การันตีการลุกแน่นอนเนี่ยมันจะทำให้เท่ากับว่า อ่าตัวของเมลสตอมเนี่ยจะได้มือบวกมาตามนั้นฮะอย่างที่เห็นใน gameplay นะผมก็จะเห็นว่าตัวของ Aqua Force นี่มือบวกขึ้นมาถึงสองใบเลยฮะจากการได้สี่ครั้งสองรอบ นะครับผมเพราะว่าต้องทิ้งมือจากค่าคอร์สนะครับผมทั้งหมดสี่ใบ นะครับผมแต่ว่าจะถือว่าได้มือฟรีมาสองใบกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าคำนวณกันดีๆ นะครับผมนอกจากนี้ฮะก็จะมีพวกอ่าของเสริมเกรดหนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของอ่า Bubble Ball Call Pearl นะครับผม เมื่อโจมตี hit หรือ boost hit นะผมสามารถเปิดเจ็ดหา Maelstrom ได้หรือไม่ว่าจะเป็นตัวของ Analyze Shooter นะผมที่จะมาขู่ฮิต แล้วก็ทิ้งหา Maelstrom ได้อีกนะผมทำให้ไม่ขาด ride และมีสำหรับจ่ายค่า cost ให้กับตัวของ เพสตีมดากอนอย่างแน่นอนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นของเสริมที่ค่อนข้างดีนะครับผมทำให้ตัวของอ่า Maelstrom นี่เล่นได้ค่อนข้างโอเคขึ้นนะครับผมก่อนที่จะสามารถจะ ride ปิดนะผมเป็นตัวของกอรี่ Maelstrom ฮะที่ทำให้สามารถหวดตีได้อย่างรุนแรงนะครับผม แล้วถ้าหากว่าเราเล่นปัดเศษดีๆนะครับผมจะทำให้อีกฝั่งนี่การ์ดค่อนข้างยากกันพอสมควรเลยฮะสำหรับกอรี่นะผมถึงแม้เกมนี้จะไม่ได้โชว์อะไรมากนะครับผมสำหรับกอรี่ฮะแล้วทางฝั่งคุณโทฟูนะฮะ คิดเห็นยังไงกับโนวาแกปเปอร์สายใหม่อันนี้ครับผม
ก็สำหรับ โนว่าเกปเปอร์ นะครับสายใหม่ที่มาในชุดนี้นะครับอย่างสายบราวน์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสายของทาง โนว่าเกปเปอร์ ที่เรียกได้ว่ามีแกน deck ที่ค่อนข้างจะเสถียรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกรดหนึ่งหรือเกรดสองที่ติดเบลเนี่ยก็มีความสามารถในการ search หาตัวเล่นหรือว่าใบที่ใช้ ride และใบที่เป็น key หลักในการเล่น combo ของเบลซึ่งเรียกได้ว่าเปิดค่อนข้างลึกเลยนะครับมีทั้งเปิดห้าและเปิดเจ็ดนะครับสามารถหยิบการ์ดติดชื่อเบลขึ้นมาได้หมดเลยนะครับ บวกกับการเล่น combo ประสานนะครับของเบลคูเกอร์ทั้งสองร่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Turn เบลคูเกอร์แล้วก็ Galaxy เบลคูเกอร์ที่มีการออกแบบ skill มาเพื่อให้ทั้งสองตัวเนี่ยสามารถเล่น combo กันได้แบบไม่ติดขัดเลยเนี่ยก็ยิ่งทำให้ท่าในการเล่นบุกโจมตีของทางฝั่งสายเบลเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าสวยงาม แล้วก็ไม่ค่อยติด bug กันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสายของทางฝั่งโนวาแกปเปอร์ที่ถ้าใครอยากเล่นแนว wave แบบเสถียรเสถียรนะครับกับ Vanguard โจมตีสองทีเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสายที่น่าจัดมาเล่นใน patch และก็ meta นี้เป็นอย่างมากเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ show match ในคู่นี้นะครับสำหรับคู่หน้าของพวกเรา Team Frigid นะครับจะเป็นอะไรนะครับฝากติดตามพวกเราบนช่อง YouTube ด้วยนะครับ หรือสามารถจิ้มลิงก์ Discord นะครับใต้ description ของพวกเรานะครับเพื่อเข้ามาร่วม Join Community ของเรานะครับซึ่งเป็นช่องทางที่เราสามารถมองเห็นคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยโต้ตอบกับทุกท่านเนี่ยได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ real time มากกว่าช่องทางอื่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน